สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ 7 อันดับพรรคที่มีคนไม่เลือกมากที่สุดจากผลการเลือกตั้งปี 2566 ซึ่งจะนำมาเฉพาะพรรคที่อยู่ในความสนใจของประชาชน และคำนวณจากข้อมูลของกกต.ที่ระบุว่ามีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น 39,514,973 คน ลบด้วยคะแนนของแต่ละพรรคที่ประชาชนเลือกในระบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งสรุปไว้โดยขอขอบคุณเว็บไซต์ PPTVHD36 ครับ มาดูกันครับว่าพรรคใดจะได้อันดับหนึ่งที่คนไม่เลือกมากที่สุด และจำนวนคนที่ไม่เลือกนั้นจะมีจำนวนเท่าไหร่ เชิญชมได้เลยครับ อันดับ 7 พรรคก้าวไกล มีคนเลือกทั้งสิ้น 14,438,851 เสียง ได้ 39 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 25,076,122 เสียง อันดับ 6 พรรคเพื่อไทย มีคนเลือกทั้งสิ้น 10,962,522 เสียง ได้ 29 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 28,552,442 เสียง อันดับ 5 พรรครวมไทยสร้างชาติ มีคนเลือกทั้งสิ้น 4,766,408 เสียง ได้ 13 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 34,748,565 เสียง อันดับ 4 พรรคภูมิใจไทย มีคนเลือกทั้งสิ้น 1,138,202 เสียง ได้ 3 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 38,376,771 เสียง อันดับ 3 พรรคประชาธิปัตย์ มีคนเลือกทั้งสิ้น 925,349 เสียง ได้ 3 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 38,589,624 เสียง อันดับ 2 พรรคประชาชาติ มีคนเลือกทั้งสิ้น 602,645 เสียง ได้ 2 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 38,912,328 เสียง อันดับ 1 พรรคพลังประชารัฐ มีคนเลือกทั้งสิ้น 537,625 เสียง ได้ 1 ที่นั่ง มีคนไม่เลือกทั้งสิ้น 38,977,348 เสียง หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ